นี่คือบ้านไม้ Homestay ที่เชียงใหม่ มีแมว แมว แมว และหมาอีกหนึ่งตัว เป็นพนักงานต้อนรับของที่นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆเคยดูพวกการ์ตูนหรือซีรีส์เกาหลีที่เขาแบบจะมีห้องหนังสือใหญ่ๆ บรรยากาศสงบๆ มองออกไปนอกหน้าต่างอ่ะก็มีต้นไม้เขียวๆ กิจกรรมก็คือนั่งวาดภาพ นอนอ่านหนังสือ สบายๆ อากาศดีๆ ที่นี่มีแบบนั้นหมดเลยครับ ที่พักชื่อว่า Good Day and Night Cafe and Homestay ที่พักมีทั้งหมด สี่ ห้อง สาม ห้องพักจะเป็นแบบ หนึ่ง เตียงใหญ่นะครับ ก็นอนได้ สอง ท่าน และอีกหนึ่งห้องพักอ่ะเป็นแบบ สอง เตียงใหญ่ ห้องนี้สามารถพักได้ สี่ ท่านเลย ห้องน้ำมีทั้งหมด สอง ห้อง เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันนะครับ มีน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะหนาว มีอาหารเช้าและเย็นให้เป็นแบบโฮมเมดนะครับ ซึ่งเจ้าของที่พักอ่ะเขาทำอาหารให้เรากินกันเองด้วย ที่บอกว่ามาพักผ่อนเพราะว่าที่นี่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับ แต่ว่ายังมี Wi-Fi นะ ยังสามารถติดต่อกับโลกภายนอกได้อยู่ อีกหนึ่งที่ผมชอบนะครับ คือทางเข้าของที่พักเป็นบันไดไม้แบบเนี้ยทุกคนมันเท่ดีนะผมว่า ไฮไลท์ของที่นี่ก็ยังคงเป็นห้องหนังสือนะครับ ตรงเนี้ยทุกคนมาอ่านหนังสือมานอนเล่น มานั่งเล่นยังไงก็ได้ เพราะว่าบรรยากาศมันดีมากๆ ยิ่งทั้งช่วงกลางคืนอ่ะเปิดโคมไฟโหบรรยากาศเหมือนแบบเราอยู่ในการ์ตูนอ่ะ หรือใครจะลงมาเติมแมวเติมหมา น้องๆจะอยู่ชั้นล่างนะครับ ก็ลงมาเติมกันได้ น้องๆ พร้อมที่จะให้ทุกคนได้เติมตลอดเวลา ใครที่อยากมาพักผ่อนสงบเงียบๆ ต้องตามอมยิ้มมาแล้วครับ ผมว่าถูกใจแน่นอนครับ